สี่ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ญาณในการกำหนดที่ตั้งแห่งธรรม ธัมมัฏฐิติญาณนิเทศ แสดงธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณเป็นอย่างไร คือปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าอวิชชาความไม่รู้เป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น เป็นที่ตั้งแห่งความเป็นไป เป็นที่ตั้งแห่งนิมิต เป็นที่ตั้งแห่งกรรมเป็นเครื่องประมวลมา เป็นที่ตั้งแห่งความประกอบไว้ เป็นที่ตั้งแห่งความพัวพัน เป็นที่ตั้งแห่งสมุทัยเหตุเกิด เป็นที่ตั้งแห่งเหตุ และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของสังขารทั้งหลาย ด้วยอาการเก้าอย่างนี้ อวิชชาความไม่รู้จึงเป็นปัจจัย สังขารสภาพที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดี ในอนาคตกาลก็ดี บรรดาอวิชชาและสังขาร อวิชชาความไม่รู้เป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น เป็นที่ตั้งแห่งความเป็นไป เป็นที่ตั้งแห่งนิมิต เป็นที่ตั้งแห่งกรรมเป็นเครื่องประมวลมา เป็นที่ตั้งแห่งความประกอบไว้ เป็นที่ตั้งแห่งความพัวพัน เป็นที่ตั้งแห่งสมุทัย เหตุเกิด เป็นที่ตั้งแห่งเหตุ และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของสังขารทั้งหลาย ด้วยอาการเก้าอย่างนี้ อวิชชาความไม่รู้จึงเป็นปัจจัย สังขารสภาพที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า สังขารสภาพที่ปรุงแต่งเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์ทั้งหลาย ด้วยอาการเก้าอย่างนี้ สังขารสภาพที่ปรุงแต่งจึงเป็นปัจจัย วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของนามรูป นามรูปเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของสลายตนะ อายตนะหก สลายตนะอายตนะหกเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของผัสสะความกระทบ ผัสสะความกระทบเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของเวทนาความเสวยอารมณ์ เวทนาความเสวยอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของตัณหาความทยานอยาก ตัณหาความทยานอยากเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของอุปาทานความยึดถือ อุปาทานความยึดถือเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของภพภาวะชีวิต ภพภาวะชีวิตเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น ละถึง และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของชาติความเกิด ชาติความเกิดเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้น เป็นที่ตั้งแห่งความเป็นไป เป็นที่ตั้งแห่งนิมิต เป็นที่ตั้งแห่งกรรมเป็นเครื่องประมวลมา เป็นที่ตั้งแห่งความประกอบไว้ เป็นที่ตั้งแห่งความพัวพัน เป็นที่ตั้งแห่งสมุทัยเหตุเกิด เป็นที่ตั้งแห่งเหตุและเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของชราและมรณะความแก่และความตาย ด้วยอาการเก้าอย่างนี้ชาติความเกิดจึงเป็นปัจจัย ชราและมรณะความแก่และความตายเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดีในอนาคตกาลก็ดี ชาติความเกิดเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดขึ้นเป็นที่ตั้งแห่งความเป็นไป เป็นที่ตั้งแห่งนิมิต เป็นที่ตั้งแห่งกรรมเป็นเครื่องประมวลมา เป็นที่ตั้งแห่งความประกอบไว้ เป็นที่ตั้งแห่งความพัวพัน เป็นที่ตั้งแห่งสมุทัยเหตุเกิดเป็นที่ตั้งแห่งเหตุ และเป็นที่ตั้งแห่งปัจจัยของชราและมรณะความแก่และความตาย ด้วยอาการเก้าอย่างนี้ ชาติความเกิดจึงเป็นปัจจัย ชราและมรณะเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า อวิชชาความไม่รู้เป็นเหตุสังขารสภาพที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะเหตุ แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะเหตุ ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดี ในอนาคตกาลก็ดี อวิชชาความไม่รู้เป็นเหตุ สังขารสภาพที่ปรุงแต่งอาศัยเหตุเกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะเหตุ ชื่อว่าธัมมัตถิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าสังขารสภาพที่ปรุงแต่งเป็นเหตุ วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เป็นเหตุนามรูปเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง นามรูปเป็นเหตุสลายตนะอายตนะหกเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง สลายตนะอายตนะหกเป็นเหตุ ผัสสะความกระทบเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง ผัสสะความกระทบเป็นเหตุเวทนาความเสวยอารมณ์เกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง เวทนาความเสวยอารมณ์เป็นเหตุ ตัณหาความทยานอยากเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง ตัณหาความทยานอยากเป็นเหตุ อุปาทานความยึดถือเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง อุปาทานความยึดถือเป็นเหตุ ภพภาวะชีวิตเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง ภพภาวะชีวิตเป็นเหตุ ชาติความเกิดเกิดขึ้นเพราะเหตุ ละถึง ชาติความเกิดเป็นเหตุ ชราและมรณะความแก่และความตายเกิดขึ้นเพราะเหตุ แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะเหตุ ชื่อว่าธัมมัตถิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดีในอนาคตกาลก็ดี ชาติความเกิดเป็นเหตุชราและมรณะความแก่และความตายเกิดขึ้นเพราะเหตุ แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะเหตุ ชื่อว่าธัมมัตถิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าอวิชชาความไม่รู้อาศัยปัจจัยเป็นไป สังขารสภาพที่ปรุงแต่งอาศัยอวิชชาความไม่รู้เกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ชื่อว่าธัมมัตถิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดีในอนาคตกาลก็ดี อวิชชาความไม่รู้อาศัยปัจจัยเป็นไป สังขารสภาพที่ปรุงแต่งอาศัยอวิชชาเกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ชื่อว่าธัมมัตถิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าสังขารสภาพที่ปรุงแต่งอาศัยปัจจัยเป็นไป วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์อาศัยสังขารสภาพที่ปรุงแต่งเกิดขึ้น ละถึง วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์อาศัยปัจจัยเป็นไป นามรูปอาศัยวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เกิดขึ้น ละถึง นามรูปอาศัยปัจจัยเป็นไปสลายตนะอายตนะหกอาศัยนามรูปเกิดขึ้น ละถึง สลายตนะอายตนะหกอาศัยปัจจัยเป็นไป ผัสสะความกระทบอาศัยสลายตนะอายตนะหกเกิดขึ้น ละถึง ผัสสะความกระทบอาศัยปัจจัยเป็นไป เวทนาความเสวยอารมณ์อาศัยผัสสะความกระทบเกิดขึ้น ละถึง เวทนาความเสวยอารมณ์อาศัยปัจจัยเป็นไป ตัณหาความทยานอยากอาศัยเวทนาความเสวยอารมณ์เกิดขึ้น ละถึง ตัณหาความทยานอยากอาศัยปัจจัยเป็นไป อุปาทานความยึดถืออาศัยตัณหาความทยานอยากเกิดขึ้น ละถึง อุปาทานความยึดถืออาศัยปัจจัยเป็นไป ภพภาวะชีวิตอาศัยอุปาทานความยึดถือเกิดขึ้น ละถึง ภพภาวะชีวิตอาศัยปัจจัยเป็นไป ชาติความเกิดอาศัยภพภาวะชีวิตเกิดขึ้น ละถึง ชาติความเกิดอาศัยปัจจัยเป็นไป ชราและมรณะความแก่และความตายอาศัยชาติความเกิดเกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดีในอนาคตกาลก็ดี ชาติความเกิดอาศัยปัจจัยเป็นไปชราและมรณะความแก่และความตายอาศัยชาติเกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า อวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยสังขารสภาพที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดีในอนาคตกาลก็ดี อวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยสังขารสภาพที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าสังขารสภาพที่ปรุงแต่งเป็นปัจจัยวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์เป็นปัจจัยนามรูปเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง นามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะอายตนะหกเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง สลายตนะอายตนะหกเป็นปัจจัยผัสสะความกระทบเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง ผัสสะความกระทบเป็นปัจจัย เวทนาความเสวยอารมณ์เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง เวทนาความเสวยอารมณ์เป็นปัจจัยตัณหาความทยานอยากเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง ตัณหาความทยานอยากเป็นปัจจัยอุปาทานความยึดถือเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง อุปาทานความยึดถือเป็นปัจจัยภพภาวะชีวิตเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง ภพภาวะชีวิตเป็นปัจจัยชาติความเกิดเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ละถึง ชาติความเกิดเป็นปัจจัย ชราและมรณะความแก่และความตายเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัยชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่าในอดีตกาลก็ดีในอนาคตกาลก็ดี ชาติความเกิดเป็นปัจจัยชราและมรณะความแก่และความตายเกิดขึ้นเพราะปัจจัย แม้ธรรมทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เกิดขึ้นเพราะปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ในกรรมภพก่อนความหลงเป็นอวิชชาความไม่รู้ กรรมเป็นเครื่องประมวลมาเป็นสังขารสภาพที่ปรุงแต่ง ความติดใจเป็นตัณหาความทยานอยาก ความยึดมั่นเป็นอุปาทานความยึดถือ เจตนาเป็นภพภาวะชีวิต ธรรมห้าประการนี้ในกรรมภพก่อนย่อมเป็นไปเพราะปัจจัยแห่งปฏิสนธิในภพภาวะชีวิตปัจจุบันนี้ ในภพปัจจุบันนี้ปฏิสนธิเป็นวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์ ความก้าวลงเป็นนามรูปปสาทะเป็นอายตนะ ส่วนที่ถูกต้องเป็นผัสสะความกระทบ การเสวยอารมณ์เป็นเวทนา ธรรมห้าประการนี้ในภพปัจจุบัน ย่อมเป็นไปเพราะปัจจัยแห่งกรรมที่ทำไว้ในภพก่อน เพราะอายตนะทั้งหลายในภพนี้สุกรอบ ความหลงเป็นอวิชชา กรรมเป็นเครื่องประมวลมาเป็นสังขารสภาพที่ปรุงแต่ง ความติดใจเป็นตัณหาความทยานอยาก ความยึดมั่นเป็นอุปาทานความยึดถือ เจตนาเป็นภพภาวะชีวิต ธรรมห้าประการนี้ในกามภพนี้ ย่อมเป็นไปเพราะปัจจัยแห่งปฏิสนธิในอนาคตการ ปฏิสนธิในอนาคตการเป็นวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ ความก้าวลงเป็นนามรูป ปสาทะเป็นอายตนะ ส่วนที่ถูกต้องเป็นผัสสะ ความกระทบ การเสวยอารมณ์เป็นเวทนา ธรรมห้าประการนี้ในภพปัจจุบัน ในอนาคตการ ย่อมเป็นไปเพราะปัจจัยแห่งกรรมที่ทำไว้ในภพนี้ พระโยคาวจรย่อมรู้ ย่อมเห็น ย่อมทราบชัด ย่อมรู้แจ้งสังเขปสี่ การสาม ปฏิจจสมุปบาทอันมีสนธิสาม ด้วยอาการยี่สิบนี้ ด้วยประการดังนี้ ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการกำหนดปัจจัย ชื่อว่าธัมมัฏฐิติญาณ ธัมมัฏฐิติญาณนิเทศที่สี่จบ